สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ ผม แท็กซี่นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วเราก็ไม่ได้ลงคลิปเลย วันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เรามาสุ่ม เกมกันเกมใน Steam นี่แหละ เห็นว่า ไม่มีเกมอะไรเลย โล่งๆนะครับแล้วที่ก็ผมสุ่มเกมครั้งแรกนะครับ มาดูซิว่าเราจะได้เกมอะไรกันบ้าง แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับโค้ดเนี่ย ใช้แล้ว หายตายยังไงคุณก็ไม่ได้ครับ โอ เค เกมแรกนะครับพลัม ดูซิว่าเราจะได้ เท่าไหร่กี่บาท พลัม ไหนดูสิ ไหนดูซิว่าเป็นเกมยังไง โอ้129 บาทคุ้มละกูคุ้มละ จ่ายไป150คุ้มละแต่แบบ แนวนี้เหรอ ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรคุ้มละกู คุ้มละ โอเค ต่อไปเป็นZero Heroes of World War โอ้ย โอเค ไหนดูที่เป็นเกมยังไง Hero of World โอ้กูคุ้มมาก เออ เอ้ย ก็ใช้ได้อยู่มั้ง โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้ย
เขายังอยู่เว้ย
ลืมออกทอ ต่อไปเป็นยูซิต โอ้ย แป๊กเลยแป๊ก เอ้า กดแป๊กเดียว โอเค ยูซิต ดูซิไปดิยูซิต เอ้ยอันนี้ป่าวะ โอ้เป็น puzzle ว่ะ อันนี้นี่ กูได้ดูภาคไหนมาวะเนี่ย กดอะไรนักหนาเนี่ย ดูซิอ๋อไอ้ที่กูเราเห็นเมื่อกี้ เป็น puzzle ไม่ค่อยชอบตัวนี้แต่ก็คุ้มอยู่ดี World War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  ที่เป็นเกมแบบเดียวกันเปล่าวะ อันนี้ก็ผมไม่รู้จักเลยสักเกมนะครับ World War 1 World War 1อ๋อเป็นแบบนี้ ก็ใช้ได้อยู่โอเค ตาม Secret Simpson Movie ตาม Secret Simpson Movie เฮ้ย <coughs> เป็นเกมประมาณว่าสุด หาของประมาณนี้เหรอ
2 weeks at a beautiful phone calls. Hello? Can you hear me? Rose Hotel.
อะไรวะ น่า จะเป็น
We all Happened here.
อ๋อหาของจริงด้วยลืมดูตรงนี้ กอกี้17เหรออ่านนี้เปล่าวะ กอกี้17 100ขึ้นทุกเกม วะ เป็นสยองขวัญวางแผนนี้เหรอ แต่ก็สยองขวัญไม่ค่อยถูกชะตาเลย ไปเนี่ยมอนสจิ โอเค มอนสจิ MONST นี่เอ้ย <laughs> ถูกจังวะ อ๋อเอ้ยน่าสนว่ะอันเนี้ย ไอ้เหี้ยเกมเลย ไอ้เกมแพงบอกไม่โดนพอเกมถูกแม่งสนเลยกู RC Mini Racer เกมแข่งรถเหรอ เอ้าเชี่ยกดผิด มินิ แข่งรถเลยแข่งรถเว้ย น่ารักดีว่ะ ไม่กี่บาทวะ129กูคุ้มแน่นอน ได้คืนมา500กว่า เกินเดอะ Lost in Paradise แต่ถามว่าแปลว่าอะไรอ่านได้แต่แปลไม่ได้นะ เชื่อดิหลายๆคนเป็นอ่านภาษาอังกฤษออกแต่มันแปลไม่ออก Paradise อะไรวะเนี่ย แฟชั่นเหรอ ไทย เป็นเกมมาดมไทยไปเรื่อย ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอเค สุดท้ายแล้ว เด็กคาราวาน เอ๊ะโอ้ยไม่ต้องอ่านแล้ว คาราวาน เกมอะไร หรือเปล่าวะ คาราวาน อันนี้ เกมอะไรวะ <coughs> ก็ หลังจากที่ผมมี แค่นิดเดียวก็พุ่งมาตั้งขนาดนี้ก็แถมแพงๆทั้งนั้นเลยถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มคุ้มครับ โอเคนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆมาสุ่มเกมให้ดูนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ